ดูดวง random นะคะ การเฉยชาของเขาคือการบอกลาแบบไม่ได้ตั้งใจหรือเปล่าคะ กดท่าปุ่มด้านข้างเพื่อเป็นค่าครูให้กับแพนด้วย คุณน่ะมีความรู้สึกว่าคุณอยากที่จะให้เขาอ่ะมาเป็นคู่ครองของคุณ แล้วก็อยากที่จะให้ว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้มันเป็นไปได้ แต่ด้วยที่ว่าตัวของคุณและเขาเนี่ย มันดูแตกต่างกันในหลายๆอย่าง คุณน่าจะเป็นคนที่มีความโดดเด่นอยู่ในวงสังคมของคุณ แล้วก็มีหน้าที่ธุรกิจที่ดีนะคะ ส่วนตัวเขาเนี่ย เขาก็ไม่ยิ่งหย่อนไปกว่าคุณนั่นแหละ แล้วความสัมพันธ์เนี้ยทั้งคู่อ่ะแข่งขันกันนะ แข่งขันในเรื่องของหน้าที่การงาน แข่งขันในการประสบความสำเร็จ เธอก็เก่ง ฉันก็เก่ง จึงไม่มีใครยอมใคร แล้วก็ถือดีถือเด่นกันทั้งคู่ โดยเฉพาะตัวเขา เขาเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ อีโก้เยอะ แล้วก็ไม่ยอมใครด้วย ในความหมายก็คือว่า เขาคิดว่าเขามีดีนั่นแหละ แล้วคุณก็คิดว่าคุณก็มีดีอะและอย่างนี้มันจะลงเอยกันยังไงอะ แต่มันมีข้อดีที่ว่าต่างคนต่างที่จะเบรกกันครึ่งทาง เหมือนกับว่า คุณอะเวลาคุณเอาจริงเอาจังขึ้นมา เขาจะยอมคุณ ในขณะที่เขาไม่เคยยอมใคร แรกๆเป็นแบบนั้น แต่พอมาหลังๆอ่ะ คุณมีความรู้สึกว่าเขานิ่งใส่กับคุณ อะไรก็แล้วแต่เขาไม่คิดที่จะโต้เถียงเอาชนะหรือคุยต่อยอดกับคุณ ได้แต่ความนิ่ง แล้วก็ความที่คุณไม่สามารถที่จะล่วงรู้อะไรในชีวิตเขาได้เหมือนกับแต่ก่อน ยิ่งคุยเหมือนกับยิ่งห่าง ไม่ใช่ว่ายิ่งคุยแล้วยิ่งใกล้ชิดนะ ห่างไปห่างไปจนกระทั่งคุณมองว่า เหมือนกับฉันอะคุยกับเสาไฟฟ้าหรือรากมะม่วง อยู่อย่างเงี้ยเขียนข้อความไปเยอะแยะมากมาย ตอบกลับมาแค่คะหรือครับ แค่นั้นเอง นั่นคือเป็นการตัดบท แบบ ไม่อยากคุยต่ออ่ะ คุณรู้สึกได้ว่ามันน่าจะเป็นแบบนั้น แต่คุณก็คิดได้ว่าอะหรือว่าตัวเขาอ่ะอาจจะงานยุ่งหรือก็งานเยอะก็ได้นะ มีเวลาจำกัดไม่มีเวลามานั่งเขียนอธิบายเหมือนกับสมัยก่อนเนี่ย อย่างสมัยก่อนเนี่ยเขาอาจจะยังไม่มีภาระหน้าที่การงานอะไรมากมาย ก็สามารถเขียนได้ ก็ยังมองเขาในแง่ดี แล้วก็คิดว่าตัวเขาอ่ะจริงๆแล้วก็มีความเป็นห่วงคุณ ใส่ใจคุณเหมือนกันน่ะ ยังไม่ได้คิดเป็นอื่น คุณ แก้ตัวแทนเขา และคุณก็มีความรู้สึกหลังๆมาว่ามันเริ่มจะไม่ใช่แหละไอ้สิ่งที่เราคิด เพราะจากที่เราคิดณวันนั้นน่ะมาถึงวันเนี้ย มันก็ยิ่งห่างไปอีกนะ ยิ่งทำให้คุณเข้าใจว่า หรือว่าเขาอะมีคนคุยใหม่ๆ คนที่อยู่ใกล้ๆเขาที่ไม่ใช่คุณ คุณยิ่งคิดคุณยิ่งเสียใจ นอนไม่หลับ กังวลใจคิดไปต่างๆ นานา ปกติก็เป็นคนที่สนุกสนานร่าเริงอะแต่พอเจอแบบนี้เข้าไปก็แป๊กเหมือนกัน เพราะอะไร เพราะว่าหวังใจว่าความสัมพันธ์นี้มันจะค่อยๆพัฒนาไปสู่จุดที่ดีขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆใช่ไหม แต่กลับเหมือนกับไม่ได้รู้จักกันเลยอ่ะ คนที่รู้จักยิ่งห่างไกล เหมือนกับเป็นแค่เพียงคุยและผ่าน คุณกำลังคิดอยู่สองทางว่า ยังจะอยู่ในความสัมพันธ์แบบนี้คุยกับเขาแบบเนี้ย หรือเราควรที่จะห่างจากเขาไปเลยดีกว่า เพราะอันเนี้ยมันอาจจะเป็นสัญญาณจากเขาก็ได้ว่า เขาอะอยากที่จะยุติกับเราไม่อยากคุยกับเราเหมือนเดิมแล้ว เพียงแต่อาจจะเกรงใจหรือไม่กล้า แต่ใช้วิธีการนิ่งเงียบนี่แหละ คือคำตอบว่า ไม่อยากพูดคุยด้วย ไม่อยากให้ความหวัง แล้วก็ไม่อยากที่จะพัฒนาอะไรใด ๆ และไพ่ The Emperor เนี่ยนั่นก็คือความมีอีโก้ ความที่ไม่ส่งอารมณ์ความรู้สึก บางครั้งคุณออกแนวที่ว่าถามเย็บๆไปว่า ช่วงนี้เป็นอะไรหรือเปล่า รู้สึกนิ่งเงียบไป หรือฉันไปกวนเธอไหม ถ้ามีอะไรก็บอกได้นะ ด้วยความเกรงใจ หรืออะไรก็แล้วแต่ หรือถ้าคุณมีการได้ไหว้วานให้เขาช่วยทำงานอะไรให้ หรือฝากซื้ออะไรให้ มาระยะหลังๆเขาจะปฏิเสธ หรือคุณอาจจะพูดในลักษณะที่ว่ากันว่าถ้ามันเป็นการรบกวน ก็ไม่เป็นไรขอให้ช่วยบอกทีจะได้ไม่รบกวนโดยการไม่ฝากให้จัดการให้ สิ่งที่ได้กลับมานั่นคือการตอบแบบรวดเร็วว่าช่วงนี้เขาไม่สะดวกจริงๆ ขอโทษด้วยที่ไม่สามารถทำให้ได้ อันนั้นเข้าเกณฑ์เป๊ะเลย นั่นแสดงว่าเขาน่าจะติดในเรื่องของรายละเอียดบางอย่าง ซึ่งแต่ก่อนหน้านั้นน่ะ คุณสังเกตได้ว่าไม่ว่าคุณจะให้เขาทำอะไรหรือบางครั้งไม่ได้ไหว้วาน เขาจะกุรีกูจอช่วยออกตัวอยากทำให้ นี่แสดงว่าเขาน่าจะมีคนที่คอยอยู่ใกล้ๆเขาหรือมีคนที่เขาจะต้องเกรงใจ ไม่สามารถมีเวลาที่จะทำภารกิจอะไรให้กับคุณได้ มันเริ่มเกิดข้อแตกต่างแล้ว แล้วคุณก็เฟดตัวออกมา แล้วมันก็เริ่มรู้สึกเหงา แต่มันก็ยังมีความสุขอยู่ในที่ของตัวเอง เพราะว่าไม่ต้องมานั่งกังวลใจเรื่องเขาอีกแล้วไง ส่วนตัวเขาอะใช่ เขาน่ะมีการเปลี่ยนแปลงไป เขาเริ่มมองถึงอนาคตของเขามากขึ้น มองถึงความสัมพันธ์ใหม่ๆ และเขาก็คิดด้วยว่าตัวเขาอะน่าจะไปอยู่ในจุดที่เขาได้เจอผู้คนมากขึ้นมากกว่าแต่ก่อนอะเขา คิดว่า เอาจริงๆนะ ฐานะเขาก็ดีขึ้น การงานการเงินเขาก็ดีขึ้น เพราะฉะนั้นเขามีสิทธิ์เลือก เขามีโอกาสที่จะ ศึกษาใครก็ได้ เรียนรู้ใครก็ได้ ส่วนสำหรับคุณเนี่ยมันดูยาก มันดูห่างไกล แล้วก็การพัฒนาค่อนข้างลำบาก คุณและเขาอาจจะอยู่ไกลกัน มันเลยทำให้เขาคิดว่า สิ่งสิ่งนี้ มันอาจจะไม่สะดวก และตัวเขาก็เป็นคนที่ไม่ค่อยขยันสักเท่าไหร่ การที่มีคนเข้าหาเขาเยอะ นั่นคือการที่เขาไม่ต้องทำอะไรมาก มีคนพร้อมที่จะยื่นความสัมพันธ์ให้ แต่สำหรับคุณนั่นก็คือการที่เขาจะต้องพยายาม และเขาก็จะต้องถีบตัวเองขึ้นมาให้ได้ในระดับคุณ หรือการที่จะต้องเดินทางมาหาคุณอะไรเนี่ย มันดูแล้วมันเป็นไปได้ยาก เขาไม่ชอบเรื่องที่มันวุ่นวาย แล้วก็จะต้องทำอะไรที่เกินกว่าที่เขาเป็นในชีวิตปกติชีวิตประจำวันอ่ะ เขาเป็นคนที่พื้นๆเดิมๆ ไปใช้ชีวิตแบบไหนก็ใช้แบบนั้น ง่ายๆ เรียบง่าย ความเป็นไปได้ ชอบอยู่ในที่ของตัวเอง ไม่ชอบทำอะไรที่มันจะต้องลงทุนลงแรงมากๆ เพราะฉะนั้นในความเงียบของเขาอ่ะ มันบ่งบอกได้ว่า คือสัญญาณที่เขาอ่ะ เริ่มที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเอง คุยกับคุณน้อยลง เขามีการได้สานสัมพันธ์กับคนใหม่ๆ 7 ดาบแล้วก็1เหรียญ เป็นความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นแบบกระทันหัน และความสัมพันธ์ครั้งนี้มันค่อนข้างที่จะรวดเร็ว เกิดขึ้นในเรื่องราวของความสัมพันธ์ บางเคสบางกรณี อาจจะเริ่มมาจากความเป็นเพื่อนที่อยู่ใกล้กันหรือทำงานในที่เดียวกัน มีการได้เรียนรู้กันทุกวันทุกวันได้เจอกัน มันสานสัมพันธ์กันง่าย แล้วก็ใกล้ชิดกันความห่างไกลอ่ะ มันก็เลยสู้ไม่ได้ ความใกล้ชิดกันมันก็จึงได้เปรียบสำหรับในเคสเนี้ย เพราะคนคนนี้มันถูกโฉลกกันในสิ่งที่ง่ายอยู่แล้วไง และเขาเป็นคนที่ไม่ได้ใช้หัวใจ แต่เขาใช้ความคิดความเป็นไปได้ อะไรที่เป็นไปได้มากที่สุด อะไรที่ลงทุนน้อยที่สุด อะไรที่คุ้มค่า อะไรที่เขาไม่ต้องเหนื่อย เขาจะเลือกในสิ่งสิ่งนั้น แรกๆเขาก็คิดเหมือนกันว่าถ้าทำแบบเนี้ยมันก็จะไม่ดีใช่ไหม เหมือนกับคุยกับคุณสานสัมพันธ์กันแล้ว แล้วอยู่ๆมาหักดิบกลางลำอย่างเงี้ย โดยการใช้ความนิ่งเงียบ ส่วนตัวคุณก็คงยังจะอยู่ในที่ตรงนั้นเพื่อรอเขาคอยคิดต่างๆนานาว่าตอนนี้เขาเครียด เขามีปัญหา เขาไม่สะดวก เขา ขัดสนในเรื่องการเงินหรืออะไร ออกแนวอยากจะช่วยเหลือเขาซะด้วยซ้ำ แต่พอมาหลังๆเนี่ย คุณมีการดิวกับดวงจิตของคุณหรือ แองเจิลในใจอ่ะ อยากรู้คำตอบว่าจริงๆมันคืออะไรอ่ะ คุณอาจจะไป ค้นในสื่อโซเชียลหรืออะไรก็ได้ หรือว่าคุณอาจจะไปรู้โดยบังเอิญไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบไหนอ่ะ ว่าคนคนเนี้ย เขาได้เดินออกจากชีวิตคุณไปแบบเงียบๆและนั่นก็คือ มันไม่ใช่การบอกลา แต่มันเป็นการที่ ใช้ความเงียบในการที่ ปฏิเสธเรา โดยทางอ้อม คุณรู้สึกอึดอัดมาก จนกระทั่งว่าพอคุณได้พอรู้เราๆแล้วว่ามันคงเป็นแบบเนี้ย คุณก็พยายามตัดใจออกมา ในการตัดใจนั้นน่ะ มันทรมานมาก แต่คุณพยายามคิดว่าฉันจะไม่เป็นความสัมพันธ์ซ้อน ฉันจะไม่เป็นคนที่ไม่ดี เพราะฉะนั้นถ้าเลือกในสิ่งที่ถูกใจ แต่ไม่ถูกต้อง คุณจะเลือกในสิ่งที่ถูกต้อง แล้วคุณจะเดินออกมาแบบไม่มีใคร